สาธุสาธุสาธุ จากนี้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ครับพระเดชพระคุณ ครับ นะครับ โมทนากับท่านด้วยนะครับ ท่านที่อยู่ฝั่งขวา ท่านคุณหลวงพ่อโสพลครับวัดป่าบึงลัทธิวันจากพระนครศรีอยุธยา องค์หลวงปู่บุญธรรมทิตาสีโลวัดเขาเจริญธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ องค์พระครูประหลัดไพบุญหรือวัฒโนเจ้าวาดวัดสังฆทานจังหวัดนนทบุรีรักษาการเจ้าวาดวัดพุทธวิชยาราม องค์หลวงพ่อ พัฒนาธรรมท่านนะครับเมื่อก่อนที่ได้ คาดการณ์ไว้นะครับ โยมจะไม่ของพระพุทธวิสาขานะครับต่อไปท่านคณะกรรมการก็มารับพระพุทธบาทนะครับโยมท่านต่างๆก็
ถามใครคะ
เกือบ20 รูปแต่วันนี้ในพิธีการสำคัญในช่วงเช้าและช่วงก่อนเที่ยงนะครับก็จะมีพิธีการสำคัญที่ศาลาน้ำวัดชินวัตถีศาลา ก็ขอเรียนเชิญนะครับเพื่อที่บุญกุศลในพิธีเททองหล่อพระพุทธเจ้าพระโพธิภาพพระโสภิตะ พุทธเจ้ากันด้วยนะครับขอเรียนเชิญนะครับเมื่อท่านตักบาตรพระสงฆ์พระคุณเจ้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในช่วงเช้าเรียบร้อยแล้วก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับเข้าสู่ศาลาธรรมน้ำเพื่อดำเนินพิธีการตามกำหนดการกันต่อไปนะครับ
อะไรนะคะ เห็นพี่ออดบอกอยู่เหมือนกันค่ะ
ที่คณะที่
แต่
นะครับขอเรียนเชิญนะครับศึกษา
ไปไหมคะหลวงพ่อ
ข้อมูลข่าวสารเรื่องบุญเรื่องกุศลกับบรรดาญาติโยมคณะศรัทธาในครัวงานได้เลยนะครับขอเรียนเชิญครับ
ค่ะ ไว้ตั้งการตักบาตรพระอินทร์กล่าวว่า ด้วยความเมตตา
ปุเรนตุสังกปา ยันโทปรณโสยถามณิโชติระโสยถา
ปิติโย
วิวัญชันตุสัมภโรโควินัสตุมาเตภวันตันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิ
จังโมทา
ปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวัน
โน สุขัง
อาลังตโตเวปัสสนานังอาคังธัมมังวิจารณตังอาเกมุตเตปัสสนา นัง ทักขิเณยเย อนุตตเร อาเกธัมเมปัสสนานังเวราคูปัสเมสุเข อาเกสังเฆปัสสนานังปุญญาเกเตอนุตตเร อากาสมิงดานังดาดาตังอาคังปุญญังปวัตติ อาคังอายุจวันโนจังยะโสกิติสุขังพลัง อาทัสสนาธรรมเมธาวีอากาธรรมสมาหิโต เทวปุตโตมนุสโสวาอาคาปโตปโมทติติภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต
ที่จบลงไปแล้วนั้นเป็นการกล่าวสัมโมทนีคาถาอนุโมทนาคาถาให้พรแด่พระสงฆ์
ระลึกนึกถึง คุณของท่าน โดยเฉพาะหลวงปู่ทางที่เป็นลูกศิษย์ ก็มีความดำริว่าจะทำเป็นอนุสรณ์เป็นอาจารยบูชาแก่ องค์หลวงตาพระมหาบัวของเราที่เป็นที่เคารพพ่อแม่ครูอาจารย์ของพวกเราทั้งหลายที่พวกเรารู้จัก อันนี้ก็ขอเชิญได้เลยทีเดียวทุกคน ไม่ต้องทำมากโยมขอให้ทำทุกคน เพื่อจะได้มีส่วนร่วม ในการสร้าง เจดีย์ของหลวงตา อาจจะโยมมาได้เลยตอนนี้นะแต่นี้ก่อนที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์จะมา แล้วก็ได้รับ รูปเหมือน หลวงตาพระมหาบัวเอาไว้ที่เคารพบูชา ขั้นตอนแต่ละขั้นแต่ละตอน ให้พิธีกรนั้นเป็นผู้ ประกาศ ได้ทราบ
ขอถวายความเคารพพระเดชพระคุณพระครูบาอาจารย์นำโดยพระเดชพระคุณพระราชสุเมธีหลวงปู่เหรียญสุจินโนพระเถรานุเถระ พระองค์ที่ 9 องค์สมเด็จพระพุทธโสภิตะผู้สง่างามสมบูรณ์ด้วยพระคุณ เป็นที่เรียบร้อยแล้วในช่วงถัดจากนี้จะมีพิธีการสำคัญสองพิธีด้วยกันนะครับพิธีแรกจะเป็นพิธีเททองหล่อพระพุทธปฏิมากรพระพุทธเจ้าพระองค์ที่ 9 พุทธศักราช 2561 ซึ่งตรงกับวันแรม 13 ค่ำเดือน 9 ปีมะโรง ในพิธีนี้นะครับก่อนที่จะเริ่มพิธีเททองหล่อพระวิทยารามซึ่งในครั้งนี้จะเป็นการทอดครั้งสุดท้ายของการสร้างเสาตอหม้อของอุโบสถวัดพุทธวิชยารามจำนวนทั้งสิ้น
ฉันจะยืนตรงนี้ ทอง
112 ต้นนะครับต้นละ 3,000 บาทวันนี้จะเป็นการทอดพระมาได้เมตตามารับการส่งพระคุณของทุกท่านณขณะนี้ขอเรียนเชิญนะครับ ผ้าป่าที่จะทอดทำเสาโบสถ์นะครับหรือฐานรากอุโบสถของวัดเราวัดพุทธวิทยารามจะทำได้ตอนไหนตรงไหนตอนนี้นะครับก็อยู่ที่ด้านหน้าเบื้องหน้าขององค์หลวงพ่อวิทยาหลวงพ่อพระครูประหลัดไพรินทร์สิริวัฒโนซึ่งเป็นประธานสงฆ์ในพิธีแห่งนี้ได้เลยนะครับหยอดตู้ได้นะครับกราบถวายแล้วก็หยอดที่ตู้ที่อยู่ด้านหน้าองค์หลวง พ่อไพรินทร์ได้เลยนะครับ รายนามพระคุณรายนามพระครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระที่เมตตารับฎีกาอาราธนามาร่วมพิธีและในช่วง บ่ายในช่วง พิธีเททองหล่อพระพุทธปฏิมากรพระองค์ที่ 9 ในช่วงนี้นะครับก็มีพระเดชพระคุณพระราชวชิระพระเดชพระคุณพระราชสุเมธีองค์หลวงปู่เหรียญสุจินโนที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดเลย
ลังกร พระทีปังกร พระ โกนอัญญะ พระมังคละพระสุมาณะ แล้วก็พระเรวตะ พระโสภิตะเป็นองค์ที่9องค์ที่10องค์ที่11องค์ที่12เราจะเททองหล่อในเดือนตุลาคม ถวายในหลวงร10เพราะตั้งแต่องค์ที่10ไปนี้ก็เท่ากับรัชกาลที่10ใครเป็นเจ้าภาพองค์ที่10นั้น เดือนหน้านี้ เราจะเททองหล่อพระสามองค์ คือพระอโนมาทัสสีพระปัทุมะพระนารถะสามองค์ถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่10และพระราชินีพระบรมวงศานุวงศ์ เป็นงานใหญ่ในเดือนหน้านี้ทุกคนต้องใส่สีเหลือง เพื่อถวายในหลวง ร่วมกับเจ้าภาพองค์ที่10ถวายรัชกาลที่10ดังนั้นใครเป็นเจ้าภาพในองค์ที่10นั้นขอชื่อด้วย สาธุ ตอนหลังเจ้าภาพองค์ที่10นายพานุพงศ์ มานัทสน มานัทพล นายพานุพงศ์มานัทพงศ์ พร้อมครอบครัว จะได้ทำบุญใหญ่ในเดือนหน้าเดือนตุลาคม ทั้งมี3องค์ด้วย ถวายในหลวงรัชกาลที่10ในวาระที่พระองค์มีพระชนมายุ7รอบ6รอบ72พรรษา ในเดือนตลอดทั้งปี ดังนั้น จึงประกาศให้ญาติโยมได้ทราบว่าเดือนหน้านี้เป็นเดือนที่เราจะทำบุญใหญ่ ถวายพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในรัชกาลที่10แล้วก็เป็นองค์ที่10ก็คือพระพุทธเจ้านามว่าอโนมาทัสสี
สั่งได้นะ
มีเจ้าภาพอยู่2ท่าน ก็คือนายพานุพงศ์ มานัทพล และก็นาย ประสบโชคธรรมรักษา องค์ที่10พร้อมกัน ในเดือนหน้านี้ เห็นว่าจะมีเททอง3องค์
เสร็จ
สา ธุสา
หลบเบ้ามาด้านหลังค่ะด้านหลัง
เบาเบาเบา
จะทำบุญอะไรก็แล้วแต่ ดังนั้นเดือนตุลาคม นั้น วันที่ 18 19 ที่นี่ทอดกฐิน ตรงกับวัดโพโตมนารามอาตมาก็จะทอดกฐิน
ค่ะ
วันที่ 19 ตุลาคมเช่นกัน
เดี๋ยวเจ้าภาพรอรับจากหลวงพ่อนะ เจ้าภาพน้องผู้ชายด้านหลังน้องผู้ชายด้านหลังนะโอเคค่ะ
นี่เป็นยัน
สัพพพุทธานัง อาคาปะโต ปะโม ตติสุนะอาคังสุมังคลังสุปปา ทังสุ ติตังสุขโน สุโม โต จะสุยิตังพระมจาริสุปทา
สีฟ้าในกำลัง 21เอา
เท กายกรรมังวาจากรรมังปทาคินังปทาคินังมโนกรรม ปะ เว นะสตาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพธัม
นี่นี่นี่นี
มา นุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
่ เดินต่อเดินต่อ
ภวตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพ สังฆานุภาเว นะสัทธาโสติ ภาวันตุเต
พิธีแล้ว
แม่ใจเย็นๆค่ะ
องค์ต่อไปองค์ที่10พระโอโนพระอโนม พระอโนมทัสสี เป็นองค์ที่10แล้วองค์ที่11พระปทุมุต พระปทุมะ องค์ที่12พระนารถะ พระนารถะ กับคณะญาติธรรม ที่ท่านทำมาถวายอันนี้ก็ขอชื่นชมยินดีอนุโมทนาในกุศลเจตนาครั้งนี้ท่านญาติโยมเหล่านี้จงตั้งจิตปรารถนาเราได้เททองหล่อพระร่วมกัน เราได้มาสมทบก็ยังดี เป็นเจ้าภาพก็ประเสริฐเพราะฉะนั้นก็ขอให้เกิดเป็นมโนภาพเป็นบุญกุศล สั่งสมบุญไว้ เกิดพบใดชาติเข้าโดยเร็วพลันในชาติปัจจุบันนี้จงทุกท่านที่มาในบริเวณนี้จงทุกท่านเถิด เอาสีนั้นก็ไปเอาสีชมพูสีสดใสดีสีแห่งความรักเอาสีฟ้าสีสูงสีของพระมหา
เยอะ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 
สีเหลืองสีวันเกิดของร9 ร10
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อุ้ยโทษทีเดี๋ยวฉันจะล้ม
จะเซเซเซไม่ได้เด้อ
อย่าไปหาเรื่องเซเธอ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็วันที่8เดือนกันยานี้ญาติโยมท่านใดไม่มีภาระ ไป